สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะ เรายังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดกันต่อครับ กับบ่อสระหนึ่งไร่ครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงฮะ ติดธุระสองวันครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลย อ่ะ วันนี้ไปถึงไหนแล้ว เป็นรูปเป็นร่างนะครับ นี่ฮะสภาพบ่อเดี๋ยวให้ดูสภาพบ่อก่อน เครื่องสูบน้ำเราไม่สูบแล้วนะเราเอาเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ดินเราก็ขึ้นเอามากองไว้ครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวให้ เจ้ากันยาวมา แต่งคูสระครับ ให้มันเหมือนกับด้านนู้นครับ ด้านสองด้านที่เราทำมา อ่ะ วันนี้ เราได้อาจารย์ทุยกลับมาขับเหมือนเดิมแล้วนะ เสร็จธุระแล้วหนีสงครามแล้วกลับมาบ้านแล้ว กลับมาขับให้แล้วครับ นี่อาจารย์ทุยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อาจารย์ณมาช่วยเราได้อาทิตย์หนึ่ง แกก็กลับไปขับรถให้เจ้าแก เก่าครับ นี่อาจารย์ทุยกลับมาแล้วครับตอนนี้ ความลึกก็อยู่ประมาณนี้นะ ทีแรกว่าอยู่ประมาณตรงที่น้ำ เจ้าของว่ามันดูลึกไปว่างั้นก็เลยยกขึ้นมาอีกสามสิบเซนครับ เอาประมาณนี้แหละประมาณที่เจ้าก้านยาวกำลังขุดนี่แหละ เอาเป็นความลึกระดับนี้นะนี่ น้ำก็ยังคงมีซึมตลอดครับซึมเรื่อยๆซึมเรื่อยๆฮะ โอ้ ผมก็ว่าดินมันน่าใกล้จะหมดแล้วนะขุดไปขุดมา ไม่หมดสักทีฮะดินชั้นล่างนี่เป็นอะไรที่ แน่น ไม่เหมือนชั้นบนนะชั้นบนนี่โอ้โหขุดไปนี่ วันวันหนึ่งเห็นเลยหมดไปเยอะแต่ชั้นล่างนี่ขุดยังไงก็ หมดไปวันละหน่อยวันละหน่อยฮะ คิวมันแน่นฮะ แล้วก็ดินมันก็พองตัวฮะ เออ ทีแรกกะว่าว่าอีกสองสามวันน่าน่าจะหมดดิน ทำไปทำมา ชั้นล่างนี่เกือบจะได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ สรุปแล้วงานเนี่ย ดินที่เราเอาไปลงงานแปลงฮะที่ว่าที่กว้างๆโล่งๆอ่ะ เหลืออะไรฮะ ผมคิดว่าน่าจะเต็มก่อนนะทีแรกลุ้นว่าดินมันจะหมดก่อนกลัวจะไม่พองานแปลงทำไปทำมา น่าจะเหลือครับน่าจะเหลือ สวยงามเหมือนกันนะ ขุดไปขุดมาเนี่ย นี่ยกระดับขึ้นมาหน่อยฮะ จากพื้นน้ำ ขึ้นมาสามสิบเซนครับเอาระดับนี้แหละ เหลืออีกหลายร้อยเที่ยวนะ เท่าที่มองดูนี่น่าจะ ไม่ต่ำกว่าอีกสามร้อยเที่ยวนะดินเนี่ยดินที่เหลือฮะ อ่ะเต็มแล้วครับ เรื่องทางก็มีปัญหา ขึ้นแบบสบายสบายครับไม่มีหนืดไม่มีอะไรดูดิแทบจะไม่ได้ยินเสียงท่อเลย ค่อยๆขึ้นเอาฮะ ไม่ต้องเหยียบ ไปเนิบๆเอาเออ อ่ะเดินขึ้นไปไหนนะ สงสัยจะไปตักตรงนั้นทางอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าที่ยืนเจ้ากันยาวมันเริ่มแคบลงฮะ เนี่ย ต้องไปยืนตักตรงนั้นหน่อย ตักให้มันกว้างขึ้นฮะนี่ยืนตรงนั้นแหละถากออกหน่อยให้มันได้ระดับที่เจ้ากันยาวยืนเมื่อกี้ฮะ อืม นี่ฮะ ถากตัวที่เจ้ากันยาวยืนเมื่อกี้ฮะ ให้มันกว้างขึ้นหน่อยอืม ต้องเอาอะไรหนุนไว้นะ ไม่มีหนุนนี่หกล้อไหลลงมาใส่นะ เออเดี๋ยวคอยดูนะ ต้องอะไรกั้นไว้อ่าถูกต้องฮะไม่งั้นแหละ รถไหลลงมาทับแน่ ไหลมาชนเจ้าเจ้ากันยาวแน่ต้องมีที่ค้ำล้อไว้ก่อนฮะ ค้ำล้อนะ ถากให้มีบริบริวารเอ้ บริเวณที่เจ้ากันยาวยืนนะฮะให้มันกว้างขึ้นครับ เดี๋ยวก็จะลงมาตักเหมือนเดิม ตอนนี้ถากตรงนี้ลงก่อน แหมหนีสงครามไปหลายวันเลยอาจารย์ทุยเรา กลับอยู่บ้านก็ไม่มีใครเลี้ยงงัวด้วยฮะ แกเลยไม่ว่างภรรยาไม่อยู่ส่วนแกนะไม่ได้หนีหรอกอยู่บ้านแต่ เมียอพยพไปอยู่ที่อื่น นี่ทีนี้ก็กลับมาประจำการครับขับเจ้าก้านยาวต่อครับลูกการนี้ เออถากบริเวณนี้ครับที่ยืนออกก่อน ให้มันกว้างฮะ โอ้ขุดบ่อนี่ ทำไปทำมานี่เสร็จบ่อนี่ เจ้าของได้มีน้ำใช้แน่ น้ำซึมตลอดน้ำดีดีแถวนี้ สงสัยน้ำมันจะอมอยู่ในป่าแถว ด้านนี้หรือเปล่าเนี่ย น้ำมันถึงได้ซึมไหลมาตลอด เดี๋ยวก็ไม่แน่นะ เพราะว่ามันจะแล้งไปหน้า อาจจะหยุดซึมก็ได้ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษา งานแปลงผมก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละ ถึงจะเสร็จแน่นอน วันนี้ไม่เสร็จหรอก เหลือน้อย แต่พรุ่งนี้เสร็จแน่นอนครับ งานแปลง งานแปลงเสร็จ ดินในบ่อหนึ่งไร่นี่ก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวต้องหาที่ลงฮะ แต่น่าจะเหลืออีกประมาณร้อยกว่ารถแหละ ถ้างานแปลงเสร็จนะ เอาขึ้นแบบเขินเหอเนี่ย เป็นไง เร่งหน่อยเร่งหน่อย เออ เร่งหน่อยแต่เร่งไม่มากครับ เพราะทางมันอยู่ตัวแล้ว อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวครับ กับทีมงานหกล้อดั้ม บ่อหนึ่งไร่ครับ ยังไม่เสร็จเลยฮะ ถ้าขุดดีๆไม่มีอะไร ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณอีก สามสี่ วันนี่แหละ บ่อลูกนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับ เอาเป็นว่ายกคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ